สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่พิกัดอยู่นอนกอก อุ้ยอยากกินมะขามน้อยจังเลยอ่ะ
เนี่ยฉันไม่มีเจ๊แจ่วนะ
ทำไมไม่ทำแจ่วๆให้กินหน่อย อยากตำกินตำจังเลยอ่ะ สุดไผ่นี่ เออ ไหนเผื่อดูสิ
เก็บมาเย็บให้รวมได้
ฮะ
เก็บมาเย็บซอย นี่เราต้องถามมาในสั่งเพชรสั่งเพื่อนนะ
อุ้ยมันคือกวางปลาแท้
อาหารสีจะฟ้องกำอีกแล้ว
สายเดียวบ่ เอาเลยสุดสายเดียว มึงสิเอาเท่าใดกูสิสั่งให้คิดตานั่น โอ้ยเสียงแม่ไม่แค่มันท่านได้ขึ้นมาคือเก่าอยู่
วันนี้120
มันเหม่อมันตันดังแม่
120
ฮะ
กระจก120
กินคือเก่าล่ะใครจะสิกินน้ำอุ่นได้
กลมๆไป200
ก็แล้วดอก โอ้ยบักโม่ก็เป็นแต่แซ่บแท้กินข้าวหรือยังอ่ะ
กินแล้ว
หากินข้าวก่อน เป็นหวัดเจ็บคอไปได้ก็กินคือเก่าได้น้ำเย็นเป็นจังไดบุมันกินน้ำอุ่นมันก็บ่จังไดบุเป็นจังไดบุนั่นล่ะจักเป็นจังไดบุแบบจังไดโอ้เลอ
สมโอทีค่ะ
เจ้าภาพเหรอมึงวันเนี้ยไปใส่แล้ว
ย้ายรถมาจอดพี่
ป้าไปกินข้าวปะ
เดี๋ยวย้ายรถกัน
จอดหันละ
จอดน้ำไม่ได้ดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บีสวัสดีครับย่าสวัสดีครับ ย่ายิงเข่าเราไป
เดี๋ยว
เป็นยังไม่ฉีดไม่ได้ไปหนาเขาเข้าไปหนาเขาแล้วเป็นแบบนี้
ตุ๊ดมาแล้วสวัสดีครับ ถ่ายบรรยากาศหลังเวทีนะครับพี่น้องครับยามแรงๆนะครับอุ๋งอิงมาหรือยังนะ โอ้ยบ่อยากเว้าเวลา เสียงมันเป็นตะฟังเพราะว่าลองเตยล่ากับเสียงท่องออกกันมาสองเทือแล้วคนบ่สำบายเนาะแต่ก็บ่ล่าหัวมันล่ะ เบินตายเอา ยังพอไหวอยู่เราก็สู้ไปซั้นน่ะที่จริงมันถามว่ามันไหวไหมมันก็ไม่ไหวหรอก แต่ว่าไม่อยากลาไง เราปกติแล้วเราก็ไม่เคยลาถ้าว่าเราไม่แบบสุดๆน่ะ ถ้าไม่สุดๆหรือว่าไปไหนมาไหนอะโอ้ย <chuckles>
สวัสดีค่ะ
โอ๊ยถ้าไม่สุดๆเราก็จะไม่ลานะครับเอาสุดๆแบบเกือบตายหรือว่าตายแล้วค่อยจะลางานอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ลาน้อยนะคะ
อา
กินข้าวยังพี่ลา
ยังไม่กินเลยพี่เหนื่อยเหนื่อยตอนเนี้ย
ทำไมแม่เอาเจ้าของคือเพชรนา
เว้านำเผอ
ว่าอีแม่
เว้านำอีแม่
จ้า
อะภาษาว่าอีแม่นี่คือภาษา
กับภาษาบ้านเฮา
ภูเธอ ภาษาบะภาษาภูไทย
พนมกับแม่แต่งหน้าไปเผื่อแบบนี้
เฮ้ย
โอ้ยลำวงสิเลยโอ้มันเด้มันเด้แม่เอ้ยจะเป็น
อีแม่บ่อยากพ้อนะลูกเขยว่าโอ๊ย
เออ จะเป็นมันหน้าคือเท่าแท้
หน้าเฒ่าคือหน้าเฒ่า
หน้าเท่าแท้
อือฮึ
เอองามแล้วล่ะหันกระไดเออเสือไส้เส้นใหญ่แท้เสือไส้เส้นใหญ่แท้
อันนี้คือภาษาภูไทยนะครับ เพราะว่าโน้ตมาจากเผ่าภูไทยอุดร
ว่าเป็นคนบางสมอค่ะอยู่
ว่า วังสามหมอ
เขตเดียวกันกับสามชัยคำม่วง
สามชัยคำม่วงแถวนั้นเขาเจ้าสิเป็นผู้เฒ่อ
เป็นผู้ไทย
เป็นผู้ไทย
แมน
ผู้ไทยนี่ก็ทำเว้ากันก็สิเว้าเสียงย่อยๆ
แมน
ไปเร็ว
แมน
อีแม่
อะไรอะไรกับคนกาฬสินธุ์เนี่ยบอก
คนกาฬสินธุ์แต่ว่าบ่แม่นผู้เธอ
เป็นผู้ไทยบอกเป็นอยู่ทางคานทางเหลือทางเขาวงบอก
บ่แม่นบ่แม่น อ่ะโหน <laughs> คือมีโหน
ทางเหลือ โอ้ เพิ่นเป็นฝรั่งบอก
ทางขอนแก่นทางขอนแก่น
โอ้
เว้าขอนแก่นบ่มีเน้อบ่มีสำเนียงอิหยัง
แป๊บนึงมีเธอแน่บัดนี้บ่เอ็ดขึ้นมาซื้อๆนี่บ่
โอ้โอ๊ยโน้ตเหมือนแม่อยู่นะสวยเหมือนแม่เลยแล้วเหรอไปหลอกขายเครื่องสำอางมาแล้วเหรอ
แต่วันนี้ยังไม่ได้หลอกเลย
อา
หลอกลูกค้าว่าจะมาขายแต่ก็ไม่ได้ขาย
โอ้
เป็นการหลอกลวง
งานยังแรงงานยังแรง โอ้ยใหญ่แห้งบ่ได้ดอก
อ้าวสุดผู้เธอว่ะ ผู้ไทยอีกแล้วเหรอ
พี่รันมีเสื้อผู้ไทยไหม
โอ้ย ของถ้าโน้ตจะใส่พี่จะมีสองตัว
ไม่เอาไปให้ยาจำสวน ยาจำสวนมันมีเสือใส่
ไม่มีพี่เอากลับบ้านแล้ว อยู่กับอีเอกไง
เออถามเอกก็ได้อีต้นน้ำน่ะก็ได้
ย่าจำสวนคือใครอ่ะ
วันนี้ย่าเท่า ย่าลุง
ย่าล่วงเหร
ได้รับบทเป็นย่าจำสวน
อย่ากุไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
เออ เป็นพี่สาวน้องสาวเดี๋ยวเขาถามหากันเองหรอก กับหนุ่มเอกพี่น้องครับว่าเบิ่งบรรยากาศนะที่ตัดภาพไปที่เมื่อเช้านะทุกคน ตอนเช้ากับตอนเย็นมันแตกต่างกันแค่ไหนนะ พาด อุตส่าห์เต็มแล้วเด้อ อ้าว ตอนเช้านั้นแปลนเออเติร์ดโอ้ย เต็มแล้วพี่น้องครับ แปลนเออเติร์ดเด้อมันเศร้านี่ เต็มตีกำลังเซตนะครับ เต็มตีกำลังเซตอ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกลุ่มปิดนะครับ กลุ่มปิดจากมือ12 วัน999 บาทนะครับ999 บาท อย่าลืมนะครับกลุ่มปิดกลุ่มปิดกลุ่มปิด เอาบ๊ายบายครับ